เรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครูครับ Good afternoon, teacher.
Good afternoon.
How are you today?
I'm okay, thank you. And you?
I'm fine, thank you.
Sit down, please.
Thank you.
อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะวัน
คุณครูจะ
คุณครูจะให้คุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนดูว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร
หนึ่ง
เรื่องอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
หนึ่ง
เห็นแค่มีภาพนะดูภาพ
แค่รูปภาพ
เห็นแค่รูปภาพภาพนี้ให้เรียนดูซิว่าภาพนี้มันคือภาพอะไรคะ อะไรที่มันโดดเด่น
ห้องครัว ครัว
อะไรนะคะ
ครัว
อยู่ในห้องครัวมีอะไรคะ
มีดถ้วย
อะไรที่มันเด่นๆใหญ่ๆมีถ้วยใช่ไหมคะ
มีด แล้วก็ช้อน
มีถ้วยมีกี่ใบ
ทอง
สองใบ ใบหนึ่งเป็นยังไงคะ
ใหญ่
ใบหนึ่งใหญ่
เล็ก
ใบหนึ่งอะไร
เล็
ใบหนึ่งเล็ก
ก เล็ก
ใหญ่ ใบนี้คือใหญ่ใช่ไหมคะ ใบนี้
เล็ก
เล็ก
รวมกันใหญ่เล็กเล็ก
เดี๋ยวให้ดูภาพที่สอง
อ้วนผอม
ภาพนี้คือภาพอะไรคะ
อ้วน
ภาพคนใช่ไหมคะ เป็นภาพผู้หญิงที่ดูน่ารักน่ารัก
อ้วนผอมอ้วนอ้วนน่าจะเป็นการวิชาของ
มีน่าจะเป็นใครในห้องเราดีนะ
การวิชาของนานา
พันธิชาของนานาทำไมว่านานาอย่างนั้น
ว่าน่าจะเป็นคน
คนนี้คือมีลักษณะเป็นยังไงคะ
ผอม
ผอมผอ
เพราะมันโลกเป็ด
ม ผอมคนนี้มีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคะอ้วน
ผอม ทำไมเขาหน้าเศร้า
ทำไมเขาหน้าเศร้า
เขาอ้วนอ้วน
ต่อไปภาพที่สาม
โอ้โห ร้อน
อันนี้เขาเป็นอะไรคะ คนที่อยู่ข้างบนเป็นยังไง
ร้อน
ร้อนเขาพัดใช่ไหม คนที่อยู่ข้างล่างก็เป็นยังไงคะ
หนาว
หนาวหิมะตกบ้านเรามีไหม
จับมือ นี่ค่ะประเทศอื่น
เนี่ยประเทศอื่นแต่ประเทศเราไม่มี
ผอมน่าจะเป็น
ประเทศเราไม่ได้หนาวขนาดนั้นภาพข้างบนคือ ร้อน
ร้อน
ส่วนภาพข้างล่างคืออะไรคะ หนาว
อ๋อหนูรู้แล้วค่ะว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรหนูไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวรออีกสักภาพก่อน
อ๋อไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
small กับ big
Small กับ big small คือใหญ่ไม่ใช่ small คือเล็ก
อะไรคะ
Big คือใหญ่ รู้แล้ว
ไดโนเสาร์ตัวที่หนึ่ง
ไม่อยากรู้
เล็กหรือใหญ่คะ
ใหญ่
ใหญ่
Small เล็ก
หอไอใหญ่ใหญ่ไม่เอก
Small เล็ก big
ใหญ่
Big
ตัวที่อยู่บนตัวใหญ่ ๆ ตัวอะไรคะ ตัวเล็ก
Small เล็กน่าจะเป็นแม่
เล็ก
นะคะ
ปึ๊บ นักเรียนดูจากภาพพวกนี้แล้วคิดออกหรือยังว่าเราจะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรให้อีกภาพหนึ่งดีกว่าเผื่อบางคนคิดยังไม่ออก แต่บางคนคิดออกแล้วเห็นแค่สองภาพก็รู้แล้วว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ๋อรู้แล้วครับ
อันนี้คืออะไรคะเขาหันอะไรคะ
ข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหน้า
ข้างหลัง
ส่วนภาพนี้คือหันอะไรเนี่ย หันหลัง ข้างหลังใช่ไหมคะ
ฝั่งตรงข้าม
ข้างหอรออ่างเงอ หลัง ต่อไป
ผมรู้แล้วครับ
ผมรู้แล้วเริ่มมีคนรู้เยอะแล้ว ไหนใครที่ยังไม่รู้ว่าวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเหลืออีก2 คน3 คน4 คนเอามาอีกสักภาพสักภาพ
ไม่รู้เหมือนเดิมครับไม่รู้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
เวลานักเรียนเดินเข้ามาเห็นคำว่าอะไรคะอยู่ติดอยู่ข้างหน้าประตูของเรา
ทางเข้า
ทางเข้าใช่ไหมคะตรงนี้คืออะไร ทางเข้า ส่วนข้างหลังคือ ทางออก
ส่วนบนที่ข้างเข้าก็ได้
ทางเข้าขอเอาเขาของไม่โทเข้า ทาง ออคอออก ทีนี้นักเรียนมา ดูภาพนี้ ให้ดูค่ะเขาเป็นอะไรคะเขายิ้ม เขารู้สึกอะไร
ดีใจ
รู้สึกเศร้าเหรอเนี่ย
ดีใจ
ข้างบนเศร้าหรือดีใจหรือมีความสุข
ดีใจ
มีความสุข
ดีใจ อันนี้ข้างล่างเสียใจ
ข้างล่างอะไรคะ เสียข้างบนมีความสุข
ข้างล่างงอแง
ข้างล่างงอแงร้องไห้ใช่ไหมคะ
ร้องไป
มีความสุขกับดีใจกับอะไรคะ เขาดีใจกับเสียใจ
ข้างที่อยู่ฝั่งตรง
ทีนี้อันสุดท้ายภาพ สุดท้าย
คำตรงข้าม
กระเป๋า
คำตรงข้ามคำตรงข้าม
กระเป๋าอันนี้แบบใหม่กิ๊กเลย
คำตรงข้าม
แล้วกระเป๋าอันนี้ล่ะคะเป็นยังไง
เก้า
เก่า
เข้า
เก่ากับใหม่
ตรงข้าม
อะไรคะดู ใหญ่มันตรงข้ามกับ
เล็ก
เล็กใช่ไหมคะ
แล้ว
ผอมตรงข้ามกับ
อ้วน อ้ว
อ้วน
น
ร้อนตรงข้ามกับหนาวใหญ่ตรงข้ามกับ ข้างหน้าตรงข้ามกับ ข้างหลังทางเข้าตรงข้ามกับ ทางออก ใหม่ตรงข้ามกับ เก่าดีใจตรงข้ามกับ วันนี้นักเรียนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร
คำตรงข้าม
คำตรงกันข้ามหรือว่าคำตรงข้ามคำในภาษาไทยมีทั้งความหมายที่มันเหมือนกันความหมายที่คล้ายกันแล้วก็ความหมายที่ตรงกันข้ามกันยกตัวอย่างเนี่ยเช่นคำนี้ใหญ่มันขัดแย้งกับคำว่าอะไรคะมันขัดแย้งกับคำว่าเล็กหรือว่าตรงกันข้ามกับคำว่า
เล็ก เล็ก
เล็ก ใหญ่ๆตรงข้ามกับอะไรคะเล็กๆอย่างเช่น
นี่ครับ ผอม ผอมตรงข้าม
คนที่ผอมๆยกตัวอย่างคนห้องเราไม่มีคนอ้วนเลยมีแต่คนแบบหุ่นดีๆทั้งนั้นคนผอมๆตรงข้ามกับอะไรคะคนอ้วนอย่างเช่นหิว หิวข้าวจังเลย
หิวข้าว
ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ
อิ่ม
อิ่มคือไม่อยากแล้วใช่ไหมคะอิ่มแล้วเต็มท้องแล้ว
หิวกับ ไม่มีอะไร
อย่างเช่นมีขนม มีน้ำอยู่ในตู้ มีขนมอยู่ นอกตู้ คำไหนที่ตรงกันข้ามกันคะ คำว่าใน
ในตู้
กับคำว่า
นอก
นอกใช่ไหมคะในตรงข้ามกับนอกอย่างเช่นนักเรียนเดินเข้ามาในห้องเรียน เดินเข้ามาเข้าตรงข้ามกับเดินออกเข้าตรงข้ามกับคำว่าออกเนี่ย ร้อนอากาศวันนี้ทำไมร้อนจังเลยตอนเช้าหนาวมากเลยได้ใส่เสื้อกันหนาวมาโรงเรียนใช่ไหมคะส่วนตอนเที่ยงมาอากาศร้อนจนได้ถอดเสื้อข้างนอกออกถอดเสื้อกันหนาวออกไม่ใช่ถอดออกหมดเลยนะ หนาวตรงข้ามกับคำว่าร้อนโอเคทีนี้ ข้างหน้าหันหน้าเนี่ย ตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ หันหลังอย่างเช่นคุณครูใส่เสื้อดำมาดำตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ ขาว อะไรอีก ตอนนี้ตอนกลางอะไร ตอนกลางวันตรงข้ามกับตอนอะไรคะ กลางคืน
กลางวันกลางสวยตรงข้ามกับไม่สวย
สวยตรงข้ามกับไม่สวยหรือว่าขี้เหร่ใช่ไหมคะ คนที่สูงตรงข้ามกับคนที่ เตี้ย หรือว่าต่ำใช่ไหมคะ อะไรอีก มีคำอะไรอีกใครคิดได้
ครูขอ
นอกเหนืออะไรนะคะ
อุโมงค์อะไร
คำอะไรอีก
ทางเข้าจาก
ใครคิดออกใครคิดออกใครคิดออก
ทาง
ทางเข้ากับทางออกแล้วอันนี้
หัวใหญ่ตรงข้ามกับหัวเล็ก
มีตรงข้ามกับไม่มี อะไรอีกคะ น้ำที่มันลึกๆตรงกันข้ามกับ
น้ำไม่ลึก
น้ำไม่ลึกแต่บ้านเราเรียกอะไรตื้นใช่ไหมคะลึกตรงข้ามกับตื้นอะไรอีก
สว่างตรงข้ามกับมืด
สว่างตรงข้ามกับมืดอะไรอีกมีไหม หนูขอคิด วันนี้เราเรียนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเล่นเกมชื่อเกมนี้มีชื่อว่าเพราะเราตรงกันข้ามกัน ครูก็จะ มี บัตรคำมาให้คุณครูหยิบบัตรคำตัวไหนขึ้นมาให้นักเรียนไปหาคำที่มันตรงกันข้ามกับของคุณครูหยิบ อย่างเช่นคุณครูหยิบคำว่าเบา ตรงข้ามกับอะไรคะ
หนัก
หนัก อย่างเช่นคุณครูหยิบคำว่ามืดนักเรียนต้องไปหยิบคำว่า สว่างแล้วคุณครูหยิบคำว่าร้อนนักเรียนต้องไปหยิบคำว่าหนาวคุณครูไปหยิบคำว่า น้อยนักเรียนต้องไปหยิบคำว่า มากโอเคคุณครูไปหยิบคำว่า หอมนักเรียนต้องไปหยิบคำว่า โอเค คุณครูจะให้ หยิบคนละแถวให้ส่งตัวแทนออกมาหยิบแถวไหนหยิบถูกแถวนั้นได้หัวใจไปเลยคนละหนึ่งดวง เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะ ครูให้ตกลงกันคุณครูจะสลับกันอยู่ไปเรื่อยๆอย่างเช่นคนนี้แถวสีเขียวกรีนใช่ไหม แล้วพีพัฒน์มาหยิบก่อนต่อไป
นิ้ว
2ก็นิว3ก็ คนกีตาร์ใช่ไหมคะ
ที่นั้นมีแต่
โอเค
เอ้า
พร้อมหรือยัง Are you ready?
เย้เย้เย้
โอเคครูให้แถวที่เรียบร้อยดีกว่าแถวไหนดี เฮ้ยเรียบร้อยทุกแถวเลย นี่อันนี้ก่อนแถวนี้ก่อนค่ะ คุณครูหยิบคำว่า อะไรคะเสียใจ นักเรียนต้องไปหยิบคำว่าอะไรดีนี่
เสียใจร้องไห้
เฮ้ยเขาผิดเขาไม่ได้หัวใจนะ เสียใจตรงข้ามกับอะไรนะ
ดีใจ ยังหมด ยิ้มยาใจ ยาโนคอค่ะ
อ่ะ นักเรียนบอกเขาอ่ะเขาได้คะแนนนะ
ไม่บอกครับผมไม่บอก
ให้หาค่อยๆหาค่อยๆหาค่ะมันเยอะ
ง่ายครับ
เสียใจ ตรงข้ามกับอะไรนะ
ดีใจ
คู่กันตรงข้ามกันไหมคะ เสียใจ
จบกับดีใจ
ถูกไหมคะ
โอ้
ปรบมือให้เพื่อนหน่อ
แม่บอกครับ
ย
แม่บอกครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะ ต่อไป
เงาเงาเงาเขาได้
คำที่สองครูหยิบคำว่า
ผู้หาหัวใจอันที่เหลือยังอยู่ใหญ่
อะไรคะ
ใหญ่
ใหญ่แถวนี้ค่ะใหญ่ตรงข้ามกับคำว่าอะไร หรือง่ายๆเขาบอกว่าง่ายๆใหญ่ตรงข้ามกับอะไรนะ คำว่าอะไรชูเพื่อนบอกเพื่อนด้วย
เล็ก
เล็กใหญ่ตรงข้ามกับ
เล็ก
โอเคถูกต้องค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย รับหัวใจสีบลูไปเล
โอ้คนละเนี่ยให้ใครไปก่อนเนี่ย
ย ต่อไปแถวนี้มาเลยค่ะ
แล้วเรา
ครูจะหยิบคำว่า
ผู้หา
นี่คำว่าอะไรคะ
ทุก
ทุกข์ทุกข์ตรงข้ามกับคำว่า
ผู้ขาดูนั่นค่ะผู้ขาแดงค่ะ
ไม่ก่อนค่ะ
อย่าบอก
ทุกข์ตรงข้ามกับคำว่าอะไร ให้แถวนี้บอกกันได้ เพราะว่าเป็นทีมเดียวกัน
ไอ้
ทุกข์ตรงข้ามกับอะไร
ไอ้
พอเขาทีมเดียวกันก็ทีมเดียวกัน
ไอ้หน้าเลย
ทุกข์ตรงข้ามกับอะไรไอ้
ไอ้อยู่ข้างหน้าเอาได้หยิบถูกแล้วเมื่อกี้ อันนี้แหละ
คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
สู้
คำว่าอะไรคะ
สู้
อ่านดังๆสุขครับ
สู้
ทุกข์ตรงข้ามกับคำว่าสุขปรบมือให้เพื่อนหน่อย
เราได้หกดวง
หัวใจไปเลยค่ะ
เราได้หกดวงไป
ต่อไป
ถ้าเราไม่บอกนี่จะตายแน่8 ดวงแล้วถ้าเราไม่บอกนี่ไอ้ตายแน่
เหม็น
ลูกค้าขอ ผมเนี่ยตายแล้ว
อะไรคะ เหม็นตรงข้ามกับ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปแล้วไม่ใช่
ต่อไปมาเลยค่ะแถวอื่นมาเลยมาเพื่อนแถวไหนน่ะมาเลยใครยังไม่มาดี
เขาตีมดวง
ค่ะ เอาอันเก่าไม่ต้องรวมนะคะ ค่อยรวม
ได้หนึ่งดวงเราจำได้ ตอนนั้นผมได้ห้า
อ่ะกลางคืน
อันเก่าเก็บไว้
ตรงกันข้ามกับคำว่า
เช้า
วายกลางคืนแหมกลางคืน
ห้ามบอกอะไรอ่ะ เนี่ย ห้ามบอก อย่าบอกนะ
อะไรคะ
กลางคืน
กลางคืนตรงกันข้ามกับ
กลางวัน
กลางวันอ่ะถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ถูกแล้วครับ
รับหัวใจไปเลย yellow
จะเพิ่งรวมเหรอ
อย่าเพิ่งรวมค่ะ ต่อไปแถวไหน มา ลุกสูง ตรงกันข้ามกับคำว่า
อันนั้นที่
อะไรครับ
ต่ำครับ
ต่ำครับสูงตรงข้ามกับคำว่า
ต่ำ
ต่ำถูกต้องครับปรบมือให้เพื่อนหน่อย
เราออกไป
เอาสีอะไรดี
เราออกไปสิเดี๋ยว
อะไรนะครับ กรีนครับ โอเคทำง่าย ต่อไป
หกแล้ว
ดำ ดำตรงข้ามกับคำว่า
แปด ของเราเก้าแล้ว จะไปบอกทำไม
ดำตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะขาวค่ะถูกไหมคะ
ขาว โอ้
โอ้ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเอาสีอะไรคะ
สีอะไรครับ
สีอะไรก็ได้ พิงค์สีชมพู
อันเก่านี่
ต่อไป
อันเก่าคืออะไร
ดีตรงข้ามกับคำว่า
เร็วเร็ว
อ่าฮะ
ทิกเกอร์ทำนู่นทำนู่นเร็วอ่ะรอเอวเร็ว
รอเอวอเลว
จะกดให้เลย
ดีตรงข้ามกับ
เร็
เลว
ว เป็นคน
ปรบมือ
เร็ว เป็นเลว ดีก็ทำอะไร นายก็เป็นคนเลว
yellow ต่อไปนิวว่าคนอื่นเขา
เป็นคนเลวของเอง ต่อไปจะ
ลงตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ
เดี๋ยวเราก็ได้เหมือนกัน ขืน
ใครแถวไหน มาอีก
แม่
แม่
ไม่อยากบอก
ลงตรงข้ามกับคำว่า
บอก
ลงตรงข้ามกับคำว่าขึ้นค่ะถูกต้อง
แถวนี้ยังไม่รู้ ใน ตรงนี้
ขึ้นลง
โอเค
สีอะไรคะ
แถวนั้นได้เยอะกว่าป2อันนั้นเงินโอที่หนึ่ง
หัวเราะฮ่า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 ตรงข้ามกับอะไร
ไปด้วย
ใคร หัวเราะตรงข้ามกับอะไรคะ
ไม่บอกไม่บอก ชื่ออะไร
ข้ามอะไร อะไรคะอ่านว่าอะไรร้องไห้ หัวเราะตรงข้ามกับคำว่า
ร้องไห้
ร้องไห้ โอเค
ตบมือ
ยังไง
นี่สองอัน
อ่ะ
ได้8แล้ว
คำว่า
ได้10
ไม่ตรงข้ามกับคำว่า
เก้า
เก่าโอเคถูกไหมคะ ปรบมือ โอเคนักเรียนได้หัวใจเสร็จเรียบร้อยแล้ววางไว้ค่ะทีนี้เล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วครูจะให้นักเรียนอ่าน ข้อความนี้แล้วให้นักเรียนเลือกคำที่มันตรงกันข้ามกันเขียนลงไปในสมุดของเราอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบก่อนค่ะ
คนกล้าไม่กลัว
คนกล้าไม่กลัว
ว่าดีชั่วอย่างไรอยู่เหนือ
หรือใต้
ใต้ รีบไปรีบมาทางงกไม่
ทางนกไม่เตือนภาคเพียรเถิดหนา
เตือน ภาคเพียร เกียรติค้าจะพา
เกียรติคร้านจะพา
ไร้
ไร้ค่าไม่เจ
ค่าไม่เจริ
ริญนักเรียนดูคนกล้าไม่กลัวคำไหนที่ตรงกันข้ามกันคะ
ญ กล้ากับกลัว
กล้ากับกลัวใช่ไหมคะดีชั่วอย่างไร
ดีชั่ว
ดีกับคำว่าชั่ว เดี๋ยวเพิ่งบอกหมดทีนี้ให้นักเรียนดูข้อความแล้วก็เขียนลงไปในสมุดเลยค่ะสมุดภาษา เราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรคำตรงกันข้ามวันนี้คุณครูจะมาสรุปว่าคำตรงกันข้ามคือคำที่มันอะไรคะขัดแย้งกัน
ตรงกัน
หรือคำที่บอกให้ทราบ ได้ว่าคำคำนั้นมันตรงกันข้ามกันยกตัวอย่างเช่นคำว่าสว่างตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะมืด อะไรอีกดำตรงข้ามกับคำว่า
ขา
ขาวสูงตรงข้ามกับคำว่า
ว ตาม
ต่ำโอเคลึกตรงข้ามกับคำว่า
ตื้น
ตื้น อะไรอีกหนักตรงข้ามกับ
เบา
เบา
เสียงหนาว
เสียงดังตรงข้ามกับเสียง
ร้อน
ค่อยใช่ไหมคะ
หนาวตรงข้ามกับ
หนาวตรงข้ามกับคำว่าร้อนคำพวกนี้ที่เราพูดไปทั้งหมดเรียนทั้งหมดเล่นเกมทั้งหมดนี้คือคำที่มีความหมายตรงกันข้าม
ร้อน